เป้าหมายที่อยากให้คุณครูที่เป็นครูต้นแบบเนี่ยนะครับ มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพนะครับมาเติมเต็มศักยภาพในเรื่องของการใช้ดิจิทัลนะครับบน การจัดการเรียนรู้นะครับหรือว่าการช่วยเพื่อนครูขยายผลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ
ต้องต้องคุยตรงๆว่าอยากได้ความเรียกว่าความเชี่ยวชาญที่หน้างานจริงของคุณครูในการที่จะเราจะ นำมาใช้เป็นตัวอย่างในการผลักดันพัฒนางานต่อในหลายๆเรื่อง
ก็เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการที่เราทำร่วมกันกับทั้งกคศเนาะแล้วก็กสศนะคะเป็นโครงการที่เราเนี่ยจะได้คุณครูที่เป็นฮีโร่นะคะในเรื่องของการหนึ่งสร้างนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงห้องเรียนนะคะทำให้ห้องเรียน มีคุณภาพนะคะรวมถึงสอดคล้องกับตัวชี้วัดนะคะของ ว พี เอ
วันนี้ก็คือนอกจากได้เพื่อนแล้วนะคะ ยังได้แรงบันดาลใจนะคะในการทำกิจกรรมในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่เขาอยู่ที่โรงเรียนเขาก็ฝากถามนะคะ ว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไง ซึ่งมีผู้ที่สนใจเป็นจำนวนเยอะมากค่ะ
วันนี้ที่ได้มา Starfish ก็รู้สึกดีใจมากและความรู้ที่ได้รับก็คือเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่า เราก็จะได้เกี่ยวกับการเป็นคุณครูที่เป็นแบบอย่าง แล้วก็ได้เรื่องของการแบบมีครีเอทีฟโดยเฉพาะมีเครื่องมืออะไรต่างๆ มากมายเลยอะค่ะ ที่เราจะเอาไปใช้กับเด็กๆของเราให้ได้พัฒนาตามศักยภาพของเขาอะค่ะ
วันนี้สิ่งที่ได้จาก ในการเข้าร่วมโครงการวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็คือได้ แปด ตัวบ่งชี้นะครับที่สามารถ นำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนเพื่อให้มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงครับ
ค่ะอย่างแรกก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงที่ห้องเรียนของตัวเองค่ะ เปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ของนักเรียน เราสร้างสร้างนักเรียนของเราให้เป็นเด็กที่พร้อมกับการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
อาจจะได้เป็นเหมือนเขาเป็น beauty blogger เราอาจจะเป็น beauty teacher นะคะในอนาคตก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เพื่อพัฒนาผู้เรียนนะครับ แล้วก็พัฒนาส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทั่วประเทศไทยครับ
ความคาดหวังจริงๆก็คือการหาคุณครูฮีโร่นะคะที่คุณครูเนี่ยเปิดโอกาสคุณครูเขาได้สร้างนวัตกรรมแล้วก็มีโอกาสที่จะเผยแพร่นวัตกรรมนั้นนะไปให้เพื่อนๆครูนะคะแล้วก็เป็นการขยายวงกว้างว่ามันเป็นตัวอย่างของการทำนวัตกรรมที่มันมีความหมายในห้องเรียนนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้คุณครูท่านอื่นๆเนี่ยค่ะเขาได้รู้สึก มีเกิดแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็อาจจะเอานวัตกรรมที่เห็นไปต่อยอดได้ด้วยค่ะ